ทำจริงก็ให้ตักบีกันลดขึ้นนั่นแหละนะ จนกระทั่งว่า อิหมัมเนาะตักบีรอตุนอิหรอมจบที่คำว่า รอที่อัลลอฮฺอักบัรตักบีตุนอิหรอมมาอย่างนี้ หมดวักตูตักบีมุรซาน แต่บ้านเรานี่โจโจเลยอ่าพออิชาเสร็จมาเยอะอ่ะตักเบียนจงสามที่อ่าจงสามสี่ห้าที่ต่างคนก็ต่างลบบานกัน ก็พอว่ารุงกันโจโจมั่งลาเลยนะ จงสามสี่ห้าที่เอาลบบานกัน ถึงเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวก่อนอิมายังอินก็มาเลยนะมามัสยิดกันได้กันจงสามสี่ห้าหกที่แล้ว เนี่ย จริงๆเลยถ้าพูดถึงถามว่ามันหน่อยไหมถือว่ามันหน่อย بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد ดากาก่อนอ่านหนังสือวันนี้นี่ ดากา ดาเรามาทำความเข้าใจ นะเกี่ยวกับ นะประเด็นเรื่องศาสนาสักเรื่องหนึ่งก่อนหนึ่งลาเลยเนาะ ดาก็วันนี้นี่นะเกี่ยวกับเรื่องการตักเบ นะตักเบมุกัยยัน ตักเบมุรซานหรือตักเบมุตตลอนะเวลาวันรายานั้น นะมีการตักเบกันทั้งคืนนะและก็โดย พิเศษที่เราเคยทำมาประจำคือทุกๆละมาน ฟัรดู นะหาเวลา ในบรรดาวันตัชริกนะเราก็มีการตักเบหลังจากมายังฟัรดูแล้ว นะก็เพราะฉะนั้นในวันนี้นี้คือ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ตักเบในวันรายา นะตักเบรในค่ำคืนวันรายาหรือในวันรายานี้ทางอีดินฟิตรี รายาออกบวนนะและกาอีดินอัฎฮานะคืนนี้แหละรายานี้แหละที่จะถึง ซึ่งการตักเบนั้นมันมีอยู่สองรูปแบบ นะหนึ่งเขาเรียกว่าตักเบมุกัยอันหนึ่งตักเบมุรซาน ตักเบมุรซานหรือชื่อหนึ่งเลยเขาเรียกว่า อ่าตักเบมุตตโล ซึ่งตักเบมุรซานนี่คือ เริ่มข่าววักตู ตั้งแต่ดวงอาทิตย์หลับขอบฟ้า ของคืนรายานั้น อ่าถ้ารายายี่นี้ วันศุกร์ไม่ใช่อ่าวันศุกร์ เพราะฉะนั้นวันพฤหัสตอนเย็นนั้น พอดวงอาทิตย์หลับข้อฟ้าในวันพฤหัสตอนเย็นข่าววักตูมักริบ นั่นแหละเริ่มข่าววักตูตักบีมุรซาน ตักบีได้ตลอด ไม่ได้พวกหมัดจำกัดไว้หลังจากมายังฟัดดูนี่ไม่ ตักบีได้ตลอดตั้งคืนนั่นแหละ นะจนกระทั่งไปหมดวักตูโตเมื่อโตอิมัม ตักบีรอตุนอิหรอมละมานอิน อ่าเม็ดตัวนัว นะหมดวักตูตัวนัว นะถ้าเราเป็นคนทำละหมาดอีดแบบญะมาอะห์ เพราะนั้นตั้งสองคืนเลยตั้งสองอีดินฟิตรีอีดินอัตฮานี้ตั้งสองอีดนี่แหละมันจะมีตักบีมุรซาน สุนัตในตักบีมุรซาน อ่าตั้งสองอีดเลย นะไม่ว่าจะเป็นรายายี่หรือรายาออกบวน นะข้าเริ่มข่าววักตูเล่เลยนะ กลางคืนนะพอข่าววักตูมักริบของคืนรายาเลยกะเริ่มนะสุนัตให้มีการตักบี แต่ค่านิยมบ้านเรานี้ ทำจริงก็ให้ตักบีกันลดคืนนั่นแหละนะ จนกระทั่งว่า อิหมัมเนาะตักบีรอตุนอิหรอมจบที่คำว่า รอที่อัลลอฮฺอักบัรตักบีตุนอิหรอมมาอย่างนี้ หมดวักตูตักบีมุรซาน แต่บ้านเรานี่โจโจเลยอ่าพออิชาเสร็จมาเยอะ อ่ะตักเบียนจงสามที่อ่าจงสามสี่ห้าที่ต่างคนก็ต่างลบบานกัน ก็พอว่ารุงกันโจโจมั่งลาเลยนะ <laughs> จงสามสี่ห้าที่เอาลบบานกัน ถึงเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวก่อนอิมายังอินก็มาเลยนะมามัสยิดกันได้กันจงสามสี่ห้าหกทีแล้ว เนี่ย จริงๆเลยถ้าพูดถึงถามว่ามันหน่อยไหมถือว่ามันหน่อย เพราะว่าตักบีมุรซานเนี่ย วายุซันนุอายากูนาซาลิกะตักบีรู สุนันไอตักบีมุรซานนั้น นะวากีอันฟิตตุรุกีวัลมานาซิลี สุนันไอตักบีมุรซานนี้ ตามบรรดาถนนหนทาง เนี่ยเราเดินไปลาดเราเดินไปไหนเดินไปข้างในก็ไม่ว่าตามถนนหนทางนี้มีแต่เสียงตักบี วัลมานาซิลีวันมาซาญิดี ตามมังซินไม่ฟามว่าเทพักอาศัยตามบ้านมีเสียงตักเบวัลมาซาญิดีตามมัสยิดต่างๆมีเสียงตักเบอ่านี่เราเลือกจะพอมาซาญิดดอกเยอะ <laughs> วัลอัสวากีและในทองทลาดหาโบอยู่ลาดกามาฟามว่าคืนนั้นตักเบ ว่าไกรีหาไกรินมัสกูรอและกาเอื่นๆสถานที่อื่นๆ ตักบีได้หมด แต่พอหลังๆนี่เรากลัวว่าโบลูกหลานรุ่นหลังของเราเข้าใจผิดนึกว่าตักบีนี่นี่ก็ให้ว่าที่มัสยิดดอกไม่เยอะ <laughs> ที่บ้านนี่ว่าไม่ได้ จริงเลยไหม โนเทบานเทตาลาเทผักตามถนนหนทาง เลกสถานที่อื่นๆไม่ฟังว่าตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกขึ้นระยะนั้นเนาะ จนกระทั่งวันนัวตัวมัมตักบีรตุนเอียรอมละมันอินนั่นคือมดวักตูตักบีมุรซัน แสดงว่าชาวนั้นนั้นเดินไปป่ายางหรือเดินป่าหัวไปลำเดินไปลาดกะตักบีเทือนไปเลย นะอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรว่าไปนัวว่าไปยืดเจ้าเดินว่าไป อ่านี่ เอ๊ะน่าตาเรือฟืนอยู่คนเดียวแต่เผื่อนว่าห้าพันปลือว่ายี่เดินจุงว่าตักเบี้ย <laughs> เทือนอยู่กลางนู้น ตามจริงแล้วนั่นเละแล้วสุนันนะเนี่ยสุนัน แต่โบเรานี่หมดแล้วนะเหลือจะโปมาซายิดนะเท่าที่มันจิต มาชียันวารอกิบันวะกออีดันวะมุตตอจิอัน ตักเบนี่แล้วนี่คือในสภาพที่มาชียันในสภาพที่เราเดิน เดินตีนนะสุนัตในตักเบ วารอกีบันเคยานพานะ นะเครถเคเรือก็ตักเบไปพรัง วะกออีดันตอนนังวะมุตตอจีอันตอนนน นะนนเข่ง สรุปว่าฟียามีอิลอะฮวาล ทางวัตถุสภาพตุกเหตุการณ์ตักเบได้ตลอด นะสมันในโบทำฮัตที่กล่าวตันบียะห์ลับบัยกัลโลนั่นเลยนะอ่าโบเราอยู่นี่ไม่ทำฮัตกะตักบีรนะอัลลอฮฺอักบัร เนาะอิลลาฟีนะฮวีบัยติลคอลานะยกเว้นในส้วมลกและที่ไม่ให้ว่านะนะคติตรงนี้ก็คือสุนัตให้ว่าตลอดนะนะ เริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่ไหน อ่าวันตกดินสมมุติว่าตบโลกวันรายานี้ไม่ว่าจะเป็นรายาออกบวชรายายี่ก็ไม่ว่าเลยเนาะสมมุติว่าตบโลกนี่ รายาเลยอ่าวันนี้เลยวันนี้พอวันตกตกดินปั๊บกาววักตูมะกริบก็เริ่มเลย นะที่บ้านเราก็ตักเบได้ และก็สุนัตในตักเบสำหรับผู้ชายก็คือยะฮรอนให้เสียงดัง ถ้าสำหรับผู้หญิง นะสำหรับผู้หญิงนี่ค่อยๆเลย นะค่อยๆแต่ถ้ายกเว้นในพื้นที่นั้นมีมะฮรอมต่างเพศอันนี้ตักบีดังก็ไม่พรือผู้หญิง นะแต่สถานที่ที่ไม่มีมะฮรอมหรืออยู่นะต่อหน้าผู้ชายอื่นๆอ่ากะสุนัตไอ้ตักบีเหมือนกันแต่ว่าให้เบาๆเออนี่เดี๋ยวพี่น้องผู้หญิงว่าอ่ะซานาว่าผู้ชายน้องเลนาก็ตักบีกันนะผู้หญิงนี่ไม่นะคือตักบีแหละแต่ว่าผู้ชายให้เสียงดังสุนัตนะผู้หญิงให้เสียงเบาเสียงค่อยๆนะในหนังสือเนี่ยนะนะเล่มที่หนึ่งนาทีสองร้อยหกสิบสองอ่า เอาแล้วถึงประเภทที่สอง ตักบีมุกยัด อ่านี่ตักบีมุกยัด ตักบีมุกยัดที่ว่านี่คือการตักบีร ที่มีเงื่อนไข อ่าเล่นง่ายๆวะเนาะ ตักบีมุกยัดนี่ก็คือตักบีรที่มีเงื่อนไขว่าสุนัตให้กล่าวนี่คือ หลัง หลังละหมาด ทันที อ่าหลังละหมาดทันที เพราะฉะนั้นระวังซิกีรและกาวิริด ไอ้นี่นี่ถ้าเป็นตักบีมุกยัดนี่ก็คือพอพอให้สลามเสร็จก็หมายความว่า ตักเบทันที นะไอเรื่องซิกีรไอเรื่องวิริดนี่ก็ นะเอาไว้ทีหลังนะหลังจากตักบีนี่ นะให้ตักบีเสียก่อนเขาเรียกตักบีมุกยัด ซึ่งตักบีมุกยัดนี่คือตักบีรเทวาสุนัตให้กล่าวโดยมีเงื่อนไขว่า คอลฟัลฟารออีดีวะฮาซะตักบีรยากูนุคอลฟัลฟารออีด ตักบีมุกยัดนี่ก็คือสุนัตให้กล่าวนี่หลังมายังฟัรดู มายังฟัรดูหาเวลาพอมายังโซฮดเสร็จอ่าตักบี อ่าพอตักบีกันเสร็จถึงที่นั่นคอยมาอ่านวีรงวีริดกันเลยเนาะคอยอ่านซิกีรคอยอ่านดุอากัน บรรดามายังฟัรดู วะเลาซอลาตายานาซาตินกอยอถึงแม้ว่ามายังนั้นนั้นจะเป็นละหมาดยานาซะสักทีก็ตาม อ่าตรงเนี้ย ทำปุโรแล้วนะคนมันมาเสียชีวิตเอาในวันตัชริกหลังวันรายานี้ อ่าทราบว่าเราก็เคย ท่านมังเลยกันเลยนะละไล่มายัดเลยเหมือนกัน นะแต่ว่าตัวมัม นะมายังมายัดเสร็จนะเขาไม่พาตักเบโนรอยุนไปเตี้ยเนี่ยถึงอัลลอฮฺวักบัดขึ้นมากะนะเดี๋ยวเปิดหัวไม่เริ่มนะห้างมันสะทาดขึ้นมากับมันนาเปลกอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นหัวนั้น ไม่ฟามว่าพ่อมายังมายัดเสร็จ ให้สลามกลางฟ้ากลางสายแล้วตักเบเลยนะตักเบเสร็จเราก็คอยก็ดุอา อ่านี่ถ้าเป็น ละหมาดญะนาซะห์ เนาะ เดี๋ยวถ้าว่ากุบตักเบเพิ่นว่าอ่ะเปลกลาวโนซาจานมันได้ยินนะเนี่ย เพราะฉะนั้น สุนันไอตักเบมุกยัดในคอนฟันฟรอเอดฟาเลาซอลาวะเลาซอลาตายานาซะตินถึงแม้ว่าจะเป็น ละหมาดญะนาซะห์สักทีก็ตาม และวะคอนฟันนาวาฟิล และให้ตักเบ มุกยัดนี่หลังจากละหมาดสุนัต นะละหมาดสุนัตที่เราทำอยู่นี่ นะพอละหมาดสุนัตพอให้สลามกลางฟ้าให้สลามกลางสายตักเบเลย อ่าเนี่ย นี่เราเข้าใจว่านึกว่ามายังฟัดดูหาเวลาลงมาเยอะ นะจริงๆแล้วละหมาดสุนัตด้วย นะพอละหมาดสุนัตเสร็จนะก็สุนัตให้ตักเบ วะลากานะติลฟารออิดุวันนาวาฟิลุมะกดียะตัน นะก็ย่อถึงแม้ว่าละหมาดฟัดดูของเราและละหมาดสุนัตของเราเป็นละหมาดตีโกโดสักทีก็ตาม อ่าละหมาดโกโดนี่แหละ อ่านี่ก็สุนัตให้ตักบีมุกยัด เนาะ <coughs> ถึงเรามาเริ่มกันตัวใด อ่าเลวักตูตักบีมุกยัดสักอิน ไอ้ลักดีเนอะลักดีที่ผ่านมาโนตักบีมุรซานไอ้โนโน เนาะไอ้โนตักบีมุรซานเริ่มข่าววักตูตั้งแต่ อาดวงอาทิตย์หลับขอบฟ้าของคืนรายานั้นแล้วก็ไปหมดวักตูต่อโตยมัมตักบีรตุนยารอมละหมาดอีดละหมาดรายาอันคือหมดวักตูตักบี มุรซาน แต่ตักบีมุกยัดที่ว่าไหวลังมายังลังมายังนี่ อันนี้เขาเรียกตักบีมุกยัด นะเริ่มข่าววักตูเนี่ย อุลามะมีการคีรับกัน ถึง เซโกนเซตัสนะด้วยกัน ว่าเริ่มเข้าป่าใดที่ตักบีมุกยัดลังมายัง นะโกนที่หนึ่งทัศนะที่หนึ่งซึ่งเป็นทัศนะที่มุอ์ตะมัดเลย ยึดถือว่า วะฮัลอิบติดาอูฮูมิงซุบฮิอารอฟะ มุสลิมบอกว่าในเชิงคำถามว่าการเริ่มตักบีมุกยัดนี่เริ่มจากไหนหนึ่งเริ่มจากซุโบฮ์ ของวันอารอฟะ วันอารอฟะ วันศุกร์ที่จะถึงคือวันรายาไม่ใช่ เสร็จแล้ววันพฤหัสนั่นเลยอ่าวันพฤหัสวันหัสก่อนวันศุกร์นั้น หลังซุโบฮ์เอาเลยอ่าตักบีมุกยัดแหละตักบีหลังมายังเลย อ๋อนี่คือเป็นทัศนะที่มุอ์ตะมัดส่วนใหญ่ยึดถือ กลุ่มที่สองบอกว่า เอาซุฮริฮีหรือว่าซุฮร กลุ่มที่สองยึดถือว่าซุฮรของ วันอาราฟะห์ วันพฤหัส กลุ่มที่สามเอาซุบฮินนะฮรี กลุ่มที่สามยึดถือว่าซุโบฮ์ของวันรายา วันรายาคือวันศุกร์ซุโบฮ์นะกำศุกร์กัน กลุ่มที่สี่เอาซุฮริฮีซุฮรของวันศุกร์ต่อรือ ทั้งหมดนี้อาร์บะอะตุอักวาลินเนี่ยเสโกนเสทัศนะ หนึ่งเริ่มทางแต่ซูโบ วันอารอฟะห์ก็คือวันพฤหัส กลุ่มที่สองว่าเริ่มจากอะไร ซุฮร ของวันอารอฟะห์คือวันพฤหัสที่จะถึง กลุ่มที่สามบอกว่าซุโบ วันศุกร์อะไรวันรายา กลุ่มที่สี่บอกว่าเริ่ม ไปได้ หลัง อ่าซุฮุร ของวัน รายาเนี่ยสี่ทัศนะ นั่นในสี่ทัศนะนี้ทัศนะที่มุอตามัดเนี่ยคนมุอตามัดบอกว่า เริ่มตั้งแต่ซุโบฮ์ ของวันอารอฟะห์ วันรายา อ่า วันรายาวันอารอฟะห์วันพฤหัสเนาะอ่าวันที่เก้านะของเดือนซุลฮิจญะห์ อ่านี่ ก็แสดงว่าวันพฤหัสนี้นี่ก็ลังซุโบฮ์ก็เอาเลยเลยเลย เนาะตักบี มุกยัน นะตักบีมุกยัน ไม่ใช่ตักบีมุรซานนั่นเนาะตักบีมุรซานไม่ข่าวที่ ตักบีมุรซานจะข่าวต่อเมื่อ วันพฤหัสค่ำลงอ่าพฤหัสค่ำลงคือคำสุกนั้น อันคือเริ่มข่าววักตูตักบี มุรซาน แต่ตักบีมุกยัดที่ว่ากล่าวลังมายังลังมายังนั้น เริ่มตั้งแต่ซุโบฮ์ของวันอาโรฟะห์คือวันพฤหัสเนี่ย อ่า เอ๊ะเดี๋ยวเราว่ามันแปลกลานะซาบัวม้วนก็เรื่องว่าที่เนาะว่าเราว่านั่นแหละคือของที่ว่ามุตามัดมาแล้วเนาะ แล้วข้าไปหมดตัวใด ไปหมดตัว นะนะตามกฎมุตามัดเนาะ อ่าทัศนะที่มุตามัดเนี่ยที่เรายึดถืออยู่นี่ แต่ก็ไปหมดตัว อาคิร สุดท้าย ของวันตัชรีก อ่าสุดท้ายของวันตัชรีกอิลาอัสรีอาคิริอายามิตัชรีก สิ้นสุด นะหลังลามานอาซาน ของ วัน ตัชรีกวันที่สามวันสุดท้าย นะไหนล่ะ วันศุกร์ วันรายา วันเสาร์วันตัชรีกวันที่หนึ่งวันอาทิตย์วันตัชรีกวันที่สองวันจันทร์วันที่สามเพราะฉะนั้น เสาร์ติดจันทร์วันจันทร์นั้นไปหมดต่อเมื่อ หลังอาซาน มายังอาซานเลี้ยวนั้นตักเบเลยไหม ตักเบเลย อ่านะไม่ใช่ว่าพอข้าพักตัวซัดเลยหมดไม่ใช่เนาะไปหมดต่อวันตกดินนั่นเลย ไปหมดต่อดวงอาทิตย์หลับข้อฟ้าของวันที่สามของวันตัชรีกวันสุดท้าย นะแสดงว่ามายังอาซาดเสร็จวันจันทร์นั้นก็ยังมีการตักเบ มุกยัดอยู่เลย อ่านะ นะซึ่งทั้งหมดรายละเอียดโนตโรเลเพิ่มเติมในหนังสือตะฮรีโนเล่มที่หนึ่งนาทีสองร้อยแปดสิบนะเราไปเล่เพิ่มเติมตรงนั้นได้ ก็สรุปว่า ในวันรายาอีดินอัฎฮานี้ มันมีทั้งตักเบมุรซาลและตักเบมุกยัด แต่ในอีดินฟิตรีนั้นรายาออกบวชนั้นมีชัมโพ ตักเบ มุรซาน ถูกเลยเนาะแต่พอรายายี่นี้มีทางตักเบมุรซานและมีทางตักเบ มุกยัน อ่านั่นแหละ แต่ว่าที่บ้านเราที่ทำทำนั้น อ่าบางที่เรามาเริ่ม ป่าใดล่ะ บ้านเรานี่มักนิยมจะเริ่มบางที่โซโฮดของวันรายาเนาะอืม หรือว่าเอาเสียหลังมายังรายาตัวเร็วนะนะแต่จริงๆแล้ววักตูนั้นตามคนว่าตามัดเลียนี้ยึดถือว่าเริ่มตั้งแต่ซุโบฮ์ของวันอารอฟะห์คือวันพฤหัส อ่าหลังซุโบฮ์วันหัสก็คือเอาเลย อ่าเลยก็หลังโซโฮดวันนั้นหลังอาซาดวันนั้นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นว่าอ่ะได้ที่เก็บจานแล้วมึงนะข่าววักตูแล้ว <laughs> เนาะว่าข่าววักตูแล้วเลยก็เป็นทัศนะที่มุตะมัดด้วย เนาะวัลลอฮุอาลัม